สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ ความน่ารักขนาดนี้ ความสดใสขนาดนี้ ฝีมือของเธอไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียว เรียกว่าเพจวอลเลย์บอลโลกอวยยศให้น้องบุมบิมของเราอย่างเต็มที่ จะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube และสื่อต่างๆอีกมากมาย จนแฟนวอลเลย์บอลอย่างเราไม่สามารถ move on จากพวกเธอได้จริงๆ และคอมเมนต์ต่างๆจากทั่วโลกที่มากล่าวชื่นชมเธอ บางคนน่ะก็บอกว่าเธอเนี่ยคือปีศาจแมวที่น่ารัก เธอถูกจับตามองในเวทีโลก บางคนก็บอกว่าการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยมันคือศึกของมหาเทพ บางคนก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกรักของ เอฟ ไอ วี บี ไปอีก สิบล้านแปดแสนชาติขึ้นสู่มหาสวรรค์กันเลยทีเดียว แต่ก็มีคอมเมนต์จากเวียดนามมาด้วยนะครับ เขาก็ยังบอกว่าทรานทิทานทุยเนี่ยหรือว่าโฟทีเนี่ยดีกว่าชัชชุอร เอาที่เขาสบายใจเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นพร้อมๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ที่พูดถึงเจ้าแมวน้อยของเราบุ๋มบิ๋มชัชชุอร ไปฟังให้ยิ้มแก้มปริไปพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาว่าโคกะที่ว่าแน่ก็ยังไม่เก่งรอบด้านเหมือนน้องบุ๋มบิ๋มคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราถูกผู้เล่นไทยคนนี้ทุบเราลงไปที่พื้น ไทยเนี่ยได้ก้าวผ่านพวกเราไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์พวกเขาพัฒนาขึ้นอย่างเต็มที่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงชนะ ถ้าเทียบกับทัวร์นาเมนต์ที่แล้วพวกเขามีปัญหามากมาย ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกคุณเนี่ยยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรคืออัจฉริยะในรอบร้อยปีของทีมชาติไทย เธอเนี่ยติดทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ แล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโค้ชออสนั่งดูอย่างภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์ที่ปั้นมากับมือเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศึกที่ผ่านมาระหว่างไทยกับตุรกีมันคือศึกแห่งมหาเทพ อย่าไปยุ่งกับพวกเขา <laughs> ตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกมต่อไปขอให้ทุกคนเนี่ย top form แบบนี้อีกนะ สาวไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเนี่ยอายุน้อยและมีความสามารถขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ทีมไทยขาดเธอไม่ได้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเฟดมากที่ได้เห็นทีมชาติไทยเอาชนะทีมยอดเยี่ยม เพราะมันแสดงเห็นถึงวิวัฒนาการที่ดีในสิ่งที่เขาต้องเผชิญ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรเนี่ยเธอได้อัพเลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งไม่เพียงแต่เธอมีพรสวรรค์ที่ปฏิเสธไม่ได้ในทุกทักษะ แต่เธอยังมีทัศนคติที่ดีต่อการเล่นวอลเลย์บอลอีกด้วย เธอมักจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเธอและไม่ยอมแพ้ แถมอายุเนี่ยก็ยังน้อยอยู่ ฉันรู้และแน่ใจได้ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และสิ่งที่เธอจะได้สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของเธอในปีต่อไปแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารักรักในความทุ่มเทของเธอ เธอพยายามนับไม่ถ้วนความมุ่งมั่นบวกกับรอยยิ้มที่สดใส คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาวมหัศจรรย์เธอเก่งมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยคนสวยเมืองไทยดีขึ้นจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรเนี่ยทำดีต่อไปแฟนๆเนี่ยภาคภูมิใจมากจากฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรเนี่ยเธอเนี่ยคือลูกรักของ เอฟ ไอ วี บี จริงๆ คือปังไม่ไหวทำแต้มคนเดียวสามสิบสามแต้มปาเข้าไปเซตกว่าเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉัน move on ไม่ได้เลย เธอเนี่ยเขย่าโลกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมนี้นะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรปีศาจแมว นักวอลเลย์บอลที่มีแฟนวอลเลย์บอลที่รักจากทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบินไปทุกที่เลยชัชชุอร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวยๆทุกช็อตเลยนะคะ เก่งและน่ารักทั้งทีมเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชัชชุอรตีลูกได้ทุกรูปแบบเลย เก่งจริง ต่อมาเขาบอกว่าเธอคนนี้นะโดดเด่นและก็เก่งมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแมวปีศาจคนนี้นะกลับมาอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเล่นบอลฉลาดมาก ทั้งลูกหนัก ลูกเบา เล่นทิศทาง ตีฉีก ตีทัด หยอดมาครบมากๆ อายุก็แค่ ยี่สิบสอง ปี ถือเป็นคนที่ครบเครื่องและน่าจับตามองในเวทีโลกมากๆ อันนี้ใช่ที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่สามารถ move on จากแมตช์ที่พวกเธอเล่นได้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปืนใหญ่อีกกระบอกที่แอบอยู่ จะเอาไว้ใช้ตอนข้าศึกหมดแรง <laughs> ยังมีอีกหลายกระบอก เรามีเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเป็นทุกอย่างในทีมแล้วจริงๆ ชัชชุอร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามดคันไฟตัวเล็กนะ แต่ใจใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าป้าข้างบ้านเลแล้วครับ ช่วงนี้เขาเลบ่อยอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมาย ต่อมาเขาบอกว่าแมวน้อยของฉัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้บรรยายเกมอ่านชื่อบ่อยจนพูดชื่อไทยชัดเจนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเล่นด้วยความสุข พวกเขาไม่ได้คิดถึงประเด็นที่ตั้งอยู่ว่าจะแพ้หรือชนะ แค่คิดถึงปัจจุบันและเล่นทีละจุดถูกต้องที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเล่นกันเนี่ยอย่างชาญฉลาดและยิ้มตลอดเวลาประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาจากเวียดนามครับเขาหลุดเข้ามาหนึ่งคอมเมนต์ครับที่ผมไปอ่านดู เขาบอกว่าทรานทิทานทุยเนี่ยหรือว่าโฟทีดีกว่าชัชชุอรนะ แล้วก็มีคนไทยเข้าไปตอบเลยครับ บอกว่าฝีมือยังอีกยาวไกล แล้วเวียดนามก็มาตอบอีกครับ เขาบอกว่าแล้วคุณไม่เห็นเลยว่า โฟที ตอนนี้มีการปรับปรุงมีการพัฒนาขึ้น คนไทยมาตอบเลยครับ บอกว่าไม่เห็นเลย เพราะไม่ได้ติดตาม แล้วก็เงียบเลยครับ คอมเมนต์เวียดนามไม่มีมาต่อเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเนี่ยจะเป็นตำนานคนต่อไป ตามรอยรุ่นพี่ที่เป็นตำนานอย่างนุสราอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลงบ่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวป้าข้างบ้านก็ยืนกัดฟันกอดก้อนหรอก เขาน่าจะรู้แล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเชื่อในตัวของพวกคุณเสมอ ภูมิใจในตัวของพวกคุณมาก ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ที่พูดถึงสาวน้อยแมวน้อยของพวกเราชัชชุอรน้องบุ๋มบิ๋มฟังไปก็มีความสุขจริงๆนะครับ แอดเองเนี่ยก็ไม่สามารถ move on จากสาวๆทีมชาติไทยได้เลยครับตอนนี้ และทุกท่านครับ โปรแกรมของสาวไทยฟังให้ดีนะครับ สาวไทยของเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับ สอง แมตช์นะครับ คือแมตช์แรก หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เอาง่ายๆ คืนของวันพรุ่งนี้แหละครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนตีหนึ่งครึ่ง และอีกหนึ่งแมตช์ครับผม สิบเก้านาฬิกาตรงของวันที่ ยี่สิบแปด ครับผม สาวไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียครับ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์มาช่วยกันส่งแรงใจให้กับพวกเธอต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่โหดจริงๆครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าสาวไทยนักวอลเลย์บอลสาวไทยทำได้วอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม